เมื่อวานนี้พูดถึง การดุ ของหลวงตา พวกเรา ในสายตาของพวกเรา เรามองว่าหลวงตาเนี่ยท่านดุ ที่ท่านปฏิบัติต่อพวกเราด้วยการดุการว่า ท่านเคยพูดอยู่ว่า ในการปฏิบัติต่อตัวเอง ในการดุด่าว่ากล่าวตัวเอง ท่านหนักกว่านี้อีก คือที่ปฏิบัติต่อพวกเรานี่เรียกว่ายัง ยังกดลง ยังเพลาลงมา แต่พอท่านปฏิบัติต่อตัวเองเนี่ยท่านดุด่า เตือนตัวเองว่าตัวเอง อย่าง ถือว่าอย่างรุนแรง เพื่อที่จะปราบ ความคิดของตัวเอง เพื่อที่จะ รักษาความตั้งใจของตัวเองให้มั่นคง ให้ เรียกว่าก้าวหน้ารุดหน้าขึ้นไปเป็นลำดับ เรียกว่า ท่านต้องดุ ต้องว่าใช้คำที่รุนแรงกับตัวเองมากกว่านี้ และการปฏิบัติต่อตัวเองลองคิดดู ท่านนั่งภาวนา ถึงขนาดนั่งจนก้นแตก คนเราเนี่ยจะก้นแตกเนี่ยต้องเฆี่ยนตีใช่ไหม เนี่ยเอาไม้เรียวมาตีตีตีจนกระทั่ง เนื้อแตก อันนี้ท่านนั่งภาวนาจนก้นแตกลองคิดดู เราได้ยินได้ฟัง ผู้ปฏิบัติรายใดบ้างครูบาอาจารย์รายใดบ้าง ที่ถึงขนาดที่ว่านั่งจนก้นแตก เราอาจจะได้ยิน เดินเท้าแตกอะไรอย่างนี้ซึ่งเท้าแตกก็อาจจะมีหลายปัจจัย เป็นคน เท้าแห้งไปอยู่ในที่อากาศแห้งอยู่ในที่ ถนนหนทางขรุขระขรุขระ หรืออะไร แต่กรณีที่เราจะได้ยินว่านั่งจนก้นแตก ลองคิดดูสิมีสัก ก็เพิ่งได้ยินหลวงตา เนี่ยท่านนั่งทั้งคืนตั้งแต่เย็น ดวงอาทิตย์ตก ได้ยินว่าครองผ้าเลย ครองผ้านั่ง คือเรียกว่าตั้งท่าสู้ ใส่เครื่องแบบเหมือนกัน ขนาดอยู่ผู้เดียวในกุฏินะ ท่านตั้งใจที่จะเอาให้ได้ ถึงขนาดที่บางทีปวด ปัสสาวะปวดอุจจาระ จะได้ล้มเลิกความตั้งใจท่านก็ว่าให้มันออกไปเลย ให้มันลาดใส่ ผ้าเลย เราเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นทารก ขี้เยี่ยวใส่มือใส่ ตักพ่อแม่มาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ทำไมเราจะทำอย่างนี้ เป็นไปอย่างนั้นก็ไปซักเอาท่านว่า คือท่านปราบ ไม่งั้นมันจะหาทางเฉยเฉย พอตั้งไปปุ๊บเดี๋ยวปวดท้องไปก่อน ปวดปัสสาวะไปก่อนลุกไปก่อนท่านให้มันปล่อยไปตรงนี้เลยว่างั้นเถอะจะให้ ลุกจากที่นั่งเนี่ยไม่เอาเห็นไหมเพราะฉะนั้นถึงก้นแตก พอทำคืน ที่หนึ่ง ข้ามไปทำอีกคืนที่สองข้ามข้ามคืนไปข้ามคืนไปทำอีกคืนที่สาม มีทั้งติดต่อมีทั้งเว้นระยะ ท่านทำเพราะนั้น ก้น นั่งอยู่ ไม่ได้ขยับ มันก็ร้อนระอุขึ้นมาเหมือนที่เราพองอ่ะ เหมือนที่เราพองไหมอ่ะเหมือนที่เราโดนไฟลนอ่ะ โดนไฟลนหรือโดนอะไรลวกปุ๊บปั๊บอย่างนั้น เนี่ยก็พองขึ้นมาพองก็แตก นี่แหละนี่หลวงตาท่านเป็น ลองพิจารณาดูว่านี่คือสิ่งภายนอก ที่สะท้อน ภายในท่านจะต้องดุด่าตัวเองขนาดไหน มันร้อนมันเจ็บมันจะทำยังไง เราจะสู้มันจะต้องอย่างนั้นนี้ท่านก็ต้องด่า ด่าเพื่อให้มีความแข็งแกร่ง เพื่อก้าวข้ามความอ่อนแอให้ได้ ลองคิดดูใครมันจะไม่เจ็บ ลองดูว่ามันจะเจ็บมากน้อยเพียงใด แต่ท่านปราบตัวเองเตือนตัวเองดุด่าว่ากล่าวตัวเอง นี่เพราะฉะนั้นด้วยอุปนิสัยแบบนี้แหละ ที่ท่านเอามาใช้ปฏิบัติต่อบรรดาพระ โยมที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็เลยมีการพูดหนัก พูดหนักพูดหน่วง พูดด้วยออกมาจากความปรารถนาดี ความปรารถนาดีที่หนักหน่วงจริงจัง เหมือนกับที่ท่านปรารถนาดีต่อตัวท่านเอง พวกเราก็เลยว่าอุ้ยท่านดุ ท่านทำท่าแบบนั้นใส่ท่านทำท่าแบบนี้ใส่แสดงว่าอย่างนั้นอย่างนั้นพวกเราก็ นะในขณะที่ไปหาครูบาอาจารย์บางองค์บางท่านยิ้มทั้งวัน ยิ้มทั้งวันอาจจะเป็นผู้มีธรรมก็ได้หรืออาจจะเป็นผู้ไม่มีธรรมก็ได้ เกรี้ยวกราด ก็อาจจะเป็นผู้มีธรรมก็ได้หรืออาจจะเป็นผู้ไม่มีธรรมก็ได้ เพราะฉะนั้นลักษณะภายนอก ยังไม่ชี้ชัด หลวงตาท่านจึงพูดพระบางองค์ลักษณะภายนอกดูไม่ชัดเจน อย่างยกตัวอย่าง หลวงปู่เจี๊ยะอย่างนี้ ท่านว่าหลวงปู่เจี๊ยะเนี่ยลักษณะภายนอกดูไม่สำรวมอะไรเท่าไหร่ธรรมดาบงบงเบงเบงแต่เวลาท่านภาวนาท่านเอาจริงนะ ท่านเอาจริงท่านจริงจังมาก ขันแข็งมาก ดูเป็นคนปล่อยๆแต่พออยู่กับหลวงปู่มั่นเนี่ยละเอียดละออมากท่านทำได้ ท่านแยกแยะออกจากกันได้ เพราะฉะนั้นคนมองภายนอกดูไม่ออกหลวงตาท่านเรียกหลวงปู่เจี๊ยะว่าอะไร พระขี้ริ้วห่อทองเหรอหลวงพ่อ ผ้าขี้ริ้วห่อทอง ดูภายนอกไม่ออก ต้องดูเข้าไปถึง ภายใน จากข้อปฏิบัติซึ่งจะมีเคล็ดมี จุดที่สำคัญที่พูดขึ้นมาก็พอเข้าใจได้ สนทนากันพอเข้าใจได้สำหรับผู้ปฏิบัติ เนี่ยว่านี่เป็นผู้จริงจังในภายใน เนี่ยปู่เจี๊ยบท่านก็ด่าตัวเองเต็มที่เหมือนกันนะท่านก็ด่าตัวเองสอนตัวเอง นั่นแหละเพราะฉะนั้นคำพูดท่านก็หนักเหมือนกันท่านก็เป็นคน หนักเหมือนกัน นั่นแหละ หรืออย่างท่านอาจารย์สิงห์ทองนี่ออกมาในแนว ที่เล่นหน่อยแต่เอาจริงมากการเดินจงกรมเดินจนกระทั่งเดินทั้งวันจนทางเดินจงกรมของท่านไม่ว่าไปที่ไหนเนี่ยเป็นเป็นร่องเลยนะเป็นร่องเลยนี่หลวงปู่สิงห์ทอง แต่หลวงตาเรียกว่า ผ้าขี้ริ้วคุกขี้ <laughs> ผ้าขี้ริ้วไม่พอยังคุกขี้ <laughs> แล้วถึงจะห่อทอง <laughs> คือท่าน ในภายนอกภายใน แต่สำหรับหลวงตาเนี่ยนิสัยท่านนักรบนิสัยท่านจริงจังเด็ดขาด เพราะฉะนั้นท่านก็ใช้อย่างเงี้ยกับตัวเองมาก่อนแล้วพอมาใช้กับผู้อื่นผู้อื่น ปฏิบัติแบบเหยาะๆแย่ๆไม่มีทีท่าเข้มแข็ง แบบนักรบเหมือนหลวงตาหลวงตานี่นักรบนักรบทุกอย่างนะทำอะไรนี่ต้องฉับไว ทำทำอะไรนี่เรียกว่า ฉับไวจริงจังเหมือนกับรบอยู่ตลอดว่างั้นแต่นั่งพูดอย่างนั้น ทำข้อวัดปัดป่าทำอะไรต่ออะไรเนี่ยเหมือนกับเข้าสู่สนามรบว่างั้นแต่ระวังข้าศึกจะมาฟันเราซ้ายขวาอะไรปานนั้น <laughs> เป็นอย่างนั้นเท่าที่เห็นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย <coughs> เรียกว่าโยกน้ำก็จริงจังโยกน้ำเข็นเข้าไปก็เข็นแบบจริงจังส่งปุ๊บพับปุ๊บพับทุกสิ่งทุกอย่างนี่จริงจังเพราะนั้น บิณฑบาตบินอะไรก็จริงจัง แต่ประเภทวิ่งท่านก็ว่านะลุกลี้ลุกลนไม่ใช่ไม่ใช่แบบวิ่งแบบสมณะแต่ลักษณะแบบนักรบนะเป็นลักษณะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพอท่านมาปฏิบัติกับหมู่กับเพื่อนกับวัดกับวาก็เลยออกไปในแนวของความเข้มแข็งจริงจัง สมกับที่ท่านเป็นผู้ปฏิบัติต่อตัวท่านเองเพราะฉะนั้นเราจะไปว่าท่านดุไม่ได้เพราะท่านก็ปฏิบัติอย่างนั้นกับตัวท่านแล้วได้ผล ได้ผล เนี่ยเมื่อจะเอาไปใช้พระเณรก็มักจะได้ผล เพราะพระเณรที่อยู่กับครูบาอาจารย์ที่ เมตตาใจดีอย่างนี้ ก็จะไม่ค่อยได้อะไรการตั้งสติจะน้อย แต่พอไปอยู่กับหลวงตาปุ๊บเนี่ยจะเข้าไปหาท่านเนี่ยต้องตั้งสติให้มั่นเลย ก่อนที่จะพูดอะไรจะเข้าไปกราบเรียนอะไรเนี่ยต้องไปเดินจงกรมคิดเป็นวันๆว่านะถามพระดู จะยังไงถ้าท่านอย่างนี้ท่านถามมาแบบนี้เราจะตอบอะไรยังไงเพราะว่าท่านจี้เลยนะพอพูดมาถามแบบนึงไปตอบอีกแบบนึงท่านดุเลยท่านว่าเลยท่านเตือน คือท่านเรียกว่าไม่มาถนอมกิเลสของเรา ไม่มาคอยเลี้ยง อ้อยส้อยไม่มีนะมีแต่จี้เข้าไปจี้เข้าไปหาต้นเหตุ เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับท่านก็จะต้องตั้งสติให้มั่นไว้ จะเข้าไปเกี่ยวกับท่านเท่าไหร่ยิ่งต้องตั้งไว้การตั้งสตินี่แหละถึงจะเกิดคุณ เพราะที่เราเข้ามาประพฤติปฏิบัติทั้งหมดก็คือการตั้งสติการรักษาใจ เมื่อไปอยู่กับผู้ที่ท่านใจดี ธรรมดาธรรมดาไปการรักษาใจไม่ค่อยมีมักปล่อยคิดอะไรก็คิดสบายนะไม่มีการตั้งท่า แต่ถ้าเราไปหาครูบาอาจารย์แบบหลวงตานี่ เหมือนนักมวยเลยไหม ถ้าเกิดสมมติเราเผลอมาปุ๊บเราโดนเสยคางเราเผลอปุ๊บเราโดนอัปเปอร์คัตใส่ท้องจุกไว้ก็เถอะนั่นแหละเพราะนั้นต้องตั้งท่ามีหมัดมีมวยเนี่ยสติและปัญญามักเกิดจากครูบาอาจารย์ประเภทนี้เพราะฉะนั้นแม้ท่านดุมากในสายตาของบรรดาพระเณรทั้งหลายดุจริงๆแต่ทุกคนก็เข้าหา เพราะท่านเหล่านั้นหวัง สิ่งที่เหนือไปกว่าความดุ สิ่งที่จะได้ประโยชน์จากความดุ ก็คือการเจริญด้านสติและปัญญา เนี่ยท่านไม่ได้ให้แต่สติอย่างเดียว ท่านให้หลักให้เกณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องจิตภาวนาก็ให้เรื่องความดำรงความเป็นสมณะเป็นพระที่ถูกต้องตามหลักธรรมหลักวินัยท่านก็ให้ เรื่องการก่อสร้างที่ถูกตามแบบของความเป็นพระ ผู้ เด่นทางมักน้อยสันโดษ ไม่ติดในลาภสักการะไม่ติดในคำสรรเสริญยงเยินยอไม่ติดหวั่นไหวในคำนินทาว่าร้าย ที่ขัดต่อพระธรรมวินัย ไม่มีใครจะสอนอย่างละเอียดละออเหมือนหลวงตาท่านสอนหมด เพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยต้องระวังตัวไปหมดไม่ใช่แง่ภาวนาอย่างเดียวแง่นั้นแง่นี้แง่นู้น เรียกว่ารูปแบบของความเป็นพระท่านสอนหมด เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องตั้งท่าแล้วก็ต้องศึกษาพอเราอ่อนเรื่องนี้หรือท่านทักมาแบบนั้นก็ต้องเอากลับไปพูดไปคุยไปสนทนาเพื่อที่จะมาปรับมาแก้ เพราะฉะนั้นแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่เข้าไปเกี่ยวข้องจึงได้ลบจึงได้รับรับสติปัญญาสติปัญญาของเราเนี่ยได้รับเหมือนรับมีด เหมือนได้รับมีดอยู่ตลอดเวลามีดของเราก็ต้องคม แต่ถ้าเกิดเข้าไปด้วยความมีแต่ความตื่นกลัว มีแต่ความกังวลมีแต่ความตื่นกลัวก็จะไม่จะจะได้น้อยกว่า ต้องปรับใหม่ปรับความคิดของเราใหม่ พิจารณาหาแต่เหตุแต่ผลเอาความกลัวเอาความหวั่นไหวออกไปปัดออกไป พยายามจับเอาแต่หลักเกณฑ์ ที่ท่านพูดแบบนี้ที่ท่านทำอย่างนี้ท่านกำลังจะให้อะไรเรา ท่านกำลังจะให้หลักเกณฑ์อะไรกับเรา หาหลักหาเกณฑ์อย่าไปมองไปดูแล้วเกิดอย่าไปเอาความกลัวขึ้นมาบังหลักเกณฑ์ต้องหาหลักเกณฑ์ขึ้นมาเหนือความกลัวแล้วเราจะมีแต่ได้แต่ได้ทุกการเคลื่อนไหวทุกกิริยาขององค์หลวงตาเราจะได้ทั้งนั้น ในเข้าเวรศาลากับหลวงตาแต่ละครั้งนะ เหมือนกับเข้าสู่สนามรบแล้วก็รู้สึกว่า มีอะไรที่จะต้องตอบเรียกว่าท่านน่ะต่อกรเราเราจะต้องคอยตอบรับ <laughs> คอยตอบรับกับท่านทุกๆอาทิตย์ไป ก็สังเกตดูครูบาอาจารย์หรือพระรูปอื่นนี่ก็ไม่ทราบว่าท่านเป็นยังไงแต่ก็ดูท่านธรรมดาธรรมดาแต่นี่ทุกครั้งที่เข้าเนี่ยเหมือนกับ เฮ้ยต้องตั้งท่าตั้งทางแล้วมักจะได้อะไรเพราะท่านจะให้แง่ใหม่ๆแง่ใหม่ๆไม่แง่นี้แง่นี้พอเป็นพอไปแล้วท่านให้แง่ใหม่แง่นี้พอเป็นพอไปให้แง่ใหม่ ให้เราพินิจพิจารณาให้เราเข้าใจในแง่ใหม่ๆบางครั้งนะเข้าเวรใหม่ๆเลยนะ ไม่มีเลยเวรอื่นนะอยู่ๆโยมเข้ามา วัดตอนเย็นประมาณเกือบเกือบห้าโมง อยู่ๆท่านก็บอก ไปบอกเขานะว่าให้ออกไปไม่ให้ ไม่ให้อยู่ว่าก็เถอะอย่างนี้เป็นต้นนะนี่ก็ต้องเข้าไปคุยกับเขา โยมมาจากไหนอะไรยังไง <laughs> อยู่ๆยังไม่ทันจะอะไร ก็คือ มาผิดเวลามาอะไรในเวลาแบบนี้เนี่ยมาในเวลาแบบนี้ไล่ไปไม่ให้อยู่ว่าก็เถอะเขามาขอก็ถามเขาทุกครั้งที่มามาเวลาไหนก็มาเวลานี้ทุกครั้งเพราะอยู่นู่นอยู่ต่างจังหวัด และทุกวันศุกร์พอเลิกมาก็จะรีบบึ่งมาเพื่อที่จะเข้ามาจำศีลอยู่ที่นั่นที่นี่จำไม่ได้ว่าจังหวัดไหนอะไรยังไง แต่พอมาถึงก็ประมาณเวลาเนี้ยซึ่งก็มาอย่างนี้ทุกครั้งก็ได้อยู่ปรากฏว่าในวันนั้นเนี่ยมาแล้วหลวงตาอยู่โรงน้ำร้อนมองเห็น ไปบอกเขานะว่าไม่ให้อยู่ ก็ต้องไปแก้ ไปพูดทำยังไงจะ เรียกว่า เป็นการบ้านใหม่ขึ้นมาไม่เคยมี อะไรอย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยท่านก็ดุใช่ไหมล่ะก็คือเขาก็ต้องรับ แต่เราไปพูดกับเขาก็พูดยังไงที่จะรักษาน้ำใจไม่ให้กระทบกระเทือนไม่ให้เกิดความรู้สึกเพราะหลวงตาท่านก็คงจะลองทั้งพระศาลาแล้วก็คงจะลองทั้งโยมที่มาอยู่ประจำ ก็ควรที่จะได้ขยับ ขยับความเฉลียวฉลาดความรอบเนี่ยหรืออารมณ์ต่างๆที่ครูบาอาจารย์ท่านหยิบยื่นให้ คือความไม่ได้ดังใจนี่แหละไอ้ความไม่ได้ดังใจนี่แหละคืออารมณ์อันหนึ่งที่บางทีมันกลายเป็นความไม่พออกพอใจให้แก่ครูบาอาจารย์แทนที่จะไปหาเหตุหาผลหาหลักหาเกณฑ์ว่าที่ท่านพูดนี่คืออะไรเมื่อหลักเกณฑ์เป็นแบบนี้เราจะต้องยอมเสียประโยชน์ของเราเสียความรู้สึกของเรากระทบกระเทือนภายในจิตในใจของเราเพื่อจะรักษาหลักเกณฑ์ร่วมกันกับครูบาอาจารย์ได้หรือไม่อย่างนี้เป็นต้นอันนี้นี่ก็ไปพูดกับโยมเขาเขาก็เข้าอกเข้าใจดี หลักก็คือไปภาวนาแถวแถว แถวแถว ภูเขาแถบหนองบัวซอเรานี่แหละก็คือท่านให้ไปให้ไปเอ้าถือโอกาสเลยไปภาวนาเข้มงวดขึ้นอย่างนั้นเขาก็ได้กำลังใจกลับไปไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ความน้อยใจว่าหลวงตาดุหลวงตาไล่อะไรก็ไม่ใช่อันนี้ นี่แหละ การที่เข้ามา เกี่ยวข้องกับองค์หลวงตา และการที่เราเข้าใจเรื่องพระพุทธศาสนาพอสมควรแล้ว เห็นไหมพระพุทธเจ้าท่านสอนนะละชั่วทำดี ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้วทำจิตใจให้ผ่องแผ้วบริสุทธิ์ ก็ความหมายก็คือเป้าหมายคือพระนิพพาน ท่านไม่ได้สอนให้มีแต่ละชั่วทำดีท่านมีข้อที่สามไว้เลยก็คือพระนิพพานคือหลักแดนชัยของเราคือเป้าหมายของเรา และท่านไม่ได้บอกว่าที่สอนนี่สอนเฉพาะพระนะท่านสอนทั้งพระทั้งฆราวาสเพื่อสอนหล่อหลอม ความเข้าใจของฆราวาสญาติโยมทั้งหลายว่าให้มีพระนิพพานเป็นเป้าหมายของชีวิต เนี่ยจะเดินเข้าไปสู่จิตใจที่บริสุทธิ์ได้ก็คือพระนิพพานเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นนี่คือเป้าหมายของเรา คราวนี้ท่านมาสอนทาง ทางอีกด้านหนึ่งท่านก็สอน ขยับเข้าไปขันติปรมังตโปตีติขานิพบานังปรมังวดันติบุตธาเนี่ยก็คือต้องใช้ความอดทนนะความอดทนเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นฆราวาสต้องอาศัยความอดทนเพราะอะไรเพราะเราถูกบังคับด้วยกิเลสกิเลสมันบังคับเรา เราจะทำในทางที่ดีมันยากเนี่ยเพราะกิเลสมันบังคับแต่เราทำในทางที่ไม่ดี อะไรที่ทำตามใจอ่ะแล้วมันไม่ดีอ่ะมันง่ายเพราะมันทำตามใจ ทำตามใจก็คือทำอยากตามความใจไม่อยากตามความใจ <coughs> ตามใจอันนี้ง่ายเนี่ยเพราะฉะนั้นเพราะอะไรมันถึงง่ายเพราะกิเลสกิเลสเนี่ยมันตรงข้ามกับนิพพาน เนี่ยเพราะฉะนั้นต้องอดทนความอดทนจึงต้องเป็นเบอร์หนึ่งต้องอดทนฟันฝ่าไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นฆราวาสต้องอดทนทั้งนั้นเพื่อที่จะฟันฝ่าเพื่ออะไรนิพพานังปรมังวดันติวุฒานี่สิ่งที่เลิศที่สุด ใน ไม่มีอะไรเลิศไปกว่านี้ก็คือนิพพาน ก็คือสอนให้ตั้งเป้าเดินเข้าไปสู่เส้นทางนี้อีกเห็นไหมไม่ว่าเป็นพระไม่ว่าเป็นฆราวาสเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งแบบนี้ถ้าเราตั้งแบบนี้ตามตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเราถึงจะมีกำลังใจ ถ้าเป็นพระก็จะมีกำลังใจที่จะอยู่ที่จะอดทนที่จะปฏิบัติต่อสิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้นมาเพราะเป้าหมายของเราคืออันนี้แม้ไปเป็นฆราวาสก็ต้องอดทนอาจจะยิ่งกว่าอีกก็ได้นะเพราะฆราวาสเนี่ยต้องไป พบปะสิ่งต่างๆเจอสถานการณ์ต่างๆนำความขุ่นข้องนำความเศร้าหมองนำความวุ่นวายเข้ามาสู่ชีวิตมากกว่าเนี่ยเพราะฆราวาสเนี่ยต้องจัดการต้องแบก อะไรเขาเรียก อะไร ขันธ์ห้าเป็นทุกข์หนอ อันนี้ไม่ใช่แบกขันธ์ห้าขันธ์ห้าคือตัวเราแบกขันธ์ห้าของคนอื่นแบกขันธ์ห้าของสิ่งนั้นสิ่งนี้เยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นยุ่งสับสนวุ่นวายมากกว่าพระเนี่ยเป็นชีวิตที่ราบเรียบที่สุดแล้ว เรียกว่ามีคลื่นน้อยที่สุดแล้วเรามีแต่เร่งเรือของเราให้ไปถึงฝั่งในขณะที่ฆราวาสนะนะ เรือที่จะไปถึงฝั่งก็คือฝั่งพระนิพพานนี่คือเป้าหมายมีคลื่นมีคลื่นน้อยใหญ่มีลมพายุพัด เพราะฉะนั้นจะต้องฟันฝ่าจะต้องแล่นเรือให้ไปถึงฝั่งให้ได้เพราะเป้าหมายเดียวกันละชั่วทำดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์พระเรานี่ไม่มีคลื่นแล้ว น้ำค่อนข้างนิ่งแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง การดำเนินชีวิตแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนิ่งที่สุดแล้วราบรื่นที่สุดราบเรียบที่สุดแล้วและอะไรที่มันพาให้เราไม่ราบรื่นล่ะก็ใจเราที่ถูกบังคับด้วยกิเลสเพราะฉะนั้นมันจึงเห็นได้ชัด เมื่อเห็นกิเลสชัดๆแบบนี้แล้วท่านจึงให้ปราบกิเลสให้ได้ตรงๆวิธีการปราบกิเลสท่านสอนให้เราตั้งสติให้เราดูดูว่ามันเป็นยังไงมันพาให้เราคิดอะไรบ้างเนี่ยสิ่งที่มันเรียบหมดแล้วแต่อันนี้มันเป็นคลื่นอยู่นี่มันพาให้เราคิดให้เราปรุงให้เราหาเรื่องอะไรให้เราเอาเราเอามาพิจารณาดูอย่าตามมันนะอย่าไปตามมันนะมันคิดพาคิดพาปรุงอะไรอย่าไปตามมันอย่าไปดีใจอย่าไปเสียใจอย่าไปหวั่นไหวกับมันเราดูมันว่ามันจะปรุงอะไรขึ้นมาเนี่ยปรุงขึ้นมาแบบนี้เหรออ๋อมันเป็นแบบนี้รู้เท่ารู้ทันรู้จักละวางนะตั้งใหม่ ตั้งใหม่ตั้งสติขึ้นมาใหม่เดี๋ยวมันพาคิดพาปรุงพาเป็นคลื่นอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาอีก รู้รู้จักมันว่าอ๋อมันจะมาแบบนี้อีกแล้ว มาในแง่นั้นเดี๋ยวมาในแง่นี้เดี๋ยวมาในแง่นู้นนี่โอ้มันล้วนแต่มายุมาแยงมาแย่เราแบบนั้นแบบนี้เพื่อให้เราเปลี่ยนเป้าหมาย เป้าหมายของเราคือพระนิพพานไม่ว่าเป็นฆราวาสไม่ว่าเป็นพระเป้าหมายคืออันนี้มันคอยมายุมาแยงให้เราให้เราเปลี่ยนทิศทางแทนที่มันจะไปสู่เส้นทางที่จะตรงลัดก็เลยไปแบบที่มันสร้างปัญหาก็เลยสร้างปัญหา พันละวันใส่เราอย่างเดียวเลยว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักภาวนาที่ท่านภาวนาก็คือนักมาสังเกตดูสิ่งเหล่านี้แหละ แล้วไม่หวั่นไหวตามมันมั่นคงในทิศทางถ้าเราไม่มั่นคงในเป้าหมายมั่นคงในความตั้งใจของเรานี่มันก็คือผู้ที่ไม่รู้ทิศรู้ทางไม่รู้ไปทางไหนถูกใสไปทางนั้นก็ไปทางนั้นถูกใสไปทางนี้ก็ไปทางนี้ถูกใสไปทางนู้นก็ไปทางนู้นก็เลยกลายเป็นอะไรอะไรท่านมักจะเปรียบนะอะไรมดเดินไต่ขอบด้งใช่ไหมเดินวนอยู่อย่างนั้นวนอยู่อย่างนั้นซ้ำเราเข้าใจว่าเดินไปจะไปหาเหยื่อจะไปหาอาหารที่แท้เดินไต่ขอบด้งอยู่งั้นเนี่ยท่านบอกว่าแต่วนเราก็เหมือนกัน ที่เราเดินที่เราเกิดมาอยู่เราเกิดซ้ำอยู่ในไอ้ กระด้งนี้แหละนะไม่ได้หนีไปจากกระด้งนี้เลยเนี่ยเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าตายแล้วตายเล่า ทุกภพทุกชาติที่เกิดมาที่ซ้ำไม่ใช่ที่ใหม่ เนี่ยเพราะนั้นท่านเลยให้ตั้งเป้าใหม่ออกจากขอบด้งออกจากกระด้งนี้ให้ได้เนี่ยออกให้ได้ถ้าออกไม่ได้มันก็จะเดินมันจะล่อให้เราหมุนวนอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็เจอแต่เรื่องราวต่างๆเจอแต่ความทุกข์สารพัดสารเพที่จะเจอนั่นแหละเพราะนั้นพระพุทธเจ้าทุกพระองค์มาก็สอนแบบนี้เพียงแต่เราตั้งไม่มั่นเมื่อเราตั้งไม่มั่นมันก็หมุนอยู่อย่างนั้นแหละต้องตั้งให้มั่น ตั้งที่จะออกจากขอบด้งให้ได้เพราะฉะนั้นอะไรที่จะเป็นอุปสรรค ที่จะพาให้เราวนเวียนอยู่อย่างนี้เราจะต้องตั้งท่าสู้นี่แหละนี่ที่เข้าไปหาครูบาอาจารย์เพราะแบบนี้เพราะถ้าเราไม่ไปอยู่กับครูบาอาจารย์ที่ท่านดุนะใจเราเนี่ยมันจะหมุนอยู่บนอยู่ในขอบด้งแหละแต่พอไปอยู่กับครูบาอาจารย์ที่ท่านจริงจังแบบนี้ขึ้นมาเราต้องตั้งละเฮ้ยไม่ได้คิดแบบนี้ไม่ถูกทำแบบนี้ไม่ใช่เนี่ยเป็นการทำที่มันยังไม่ตรงตามหลักเกณฑ์ที่ท่านให้ไว้เมื่อไม่ตรงแล้วจะตามมาด้วยปัญหาต่างๆสารพัดสารเพแต่ถ้าทำตามท่านปัญหาต่างๆจะลดน้อยถอยลงเส้นทางของเราจะราบเรียบมากขึ้นแล้วก็ทิศทางของเราจะตรงดิ่งเข้าไปสู่พระนิพพานมากขึ้นนี่คือสิ่งที่หลวงตาท่านสอนเพราะนั้นท่านจึงสอนหลายแง่หลายอย่างเพราะว่าล้วนแต่โดนกระซิบกระซาบให้ออกนอกเส้นทางทั้งนั้นคำสอนของหลวงตาจึงละเอียดละออมากเป็นคำสอนที่เอามาจากพระพุทธเจ้านั่นแหละแล้วก็มาจากประสบการณ์ของท่านที่ได้ประพฤติปฏิบัติจนรู้ว่าทางเส้นไหนจะลัดสั้นที่สุดเนี่ยทำแบบนี้ อย่าพูดแบบนั้นอย่าคิดแบบนั้นถ้าคิดแบบนั้นแล้วมันจะวนเวียนอยู่อย่างนั้นแหละไม่จบไม่สิ้นทำแบบนี้จะตรงที่สุดจะลัดสั้นจะลัดสั้นที่สุดจะตรงต่อพระนิพพานที่สุดจะเข้าถึงพระนิพพานได้เร็วกว่า แนวทางอย่างอื่นนั่นแหละเพราะฉะนั้นท่านแม้จะดุแม้จะน่ากลัวขนาดไหนก็ช่างก็มีแต่คนเข้าไปหามีแต่คนเข้าไปหา นั่นแหละอันนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็น่าจะเป็นข้อคิดนะว่าแม้แต่ในครั้งนั้นก็ยังหาแม้ในครั้งนี้เราหาท่านไม่ได้แต่เสียงท่านเทศท่านยังอยู่เนี่ยเทศของหลวงตายังมีอยู่มากมายซึ่งเทศแต่ละกันแต่ละกันสอนการใช้ชีวิตแก่พวกเราทั้งนั้นเนี่ยพวกเราเป็นฆราวาสพวกเราเป็นพระเราก็ควรที่จะเรียนรู้หลักเรื่องชีวิตเพราะหลักชีวิตที่ท่านสอนไม่สอนให้อ้อมค้อมเลยสอนให้ตรงต่อพระนิพพานทั้งนั้นแม้จะทำประโยชน์สิ่งต่างๆเป็นการสงเคราะห์เกื้อกูลก็ล้วนแต่เพื่อมุ่งต่อพระนิพพานทั้งนั้นทางพ้นทุกข์เท่านั้นเป็นแดนชัย คำสอนด้วยความดีประเภทต่างๆที่ท่านสอนเราจึงเป็นสิ่งที่ตรงต่อพระนิพพานเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราควรจะตั้งแล้วหรือยังถ้าตั้งแล้วควรจะรักษาให้มั่นคงแล้วหรือยังหรือควรจะปล่อยปละควรจะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวเป็นอย่างนั้นเมื่อไหร่ก็ได้ควรจะเป็นอย่างนั้นไหมนี่ก็ต้องฝากพวกเราพินิจพิจารณาดูเราได้มีโอกาสได้ฟังคำเทศน์คำสอนขององค์หลวงตาขนาดนี้แล้วนะไม่ใช่ว่าหาไม่ได้มีอยู่แล้วในมือของเราแล้วแต่เราจะก้าวเดินตาม เราจะใช้ชีวิตของเราก้าวเดินตามคำสอนของท่านอย่างจริงจังแล้วหรือยังเท่านั้นเองเอาละวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะ
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัมภะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจันตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
รัตนัตยา
นุภาเวนะรัตนันตยเตชะสาธุงคโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอาเสสโตชัยสิทธิธนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพธังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสทาสุทธิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสทาสุทธิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัมปสังฆา นุภาเวนัสทาสุทธิภวันตุเต